Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนก็เล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะมาอ่าน Patch Note Wild Rift 5.2 กันมาดูว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้ม จากเกมชั้นนำไม่ว่าจะเป็น League of Legends Valorant League of Legends Wild Rift ROV PUBG Mobile HOK หรือเกมชั้นนำอีกมากมาย
ปาดกะหลายโพด
วันนี้ Jinzwaru ขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งราคาถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินในรูปแบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ที่ www.richmanshop.com กดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลย และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก เติมง่ายเติมสบาย ทั้งโอนธนาคาร บัตรเครดิต แถมมีระบบผ่อนอีกต่างหาก เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติมต้องใช้บริการ ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกมกับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ
แล้วก็แว่นออฟตัสนะครับผมแว่นกันแสงสีฟ้าสามารถกันแสงสีฟ้าได้จากการใช้งานคอมพิวเตอร์ใครสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป อย่าลืมใช้โค้ด Jinzwaru เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาอ่าน patch note Wild Rift 5.2 ดีกว่าว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ Wild Rift patch 5.2 นะครับผมจะเข้ามาในวันที่ 18 กรกฎาคมตอน 7 โมงเช้าเป็นต้นไปนะมาดูครับผมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างครับ เริ่มต้นที่ตัวของแชมเปี้ยนใหม่ครับกับตัวของ Lissandra ครับ Lissandra นะครับผมเป็นแชมเปี้ยนที่สามารถเล่นใน mid lane ได้นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าความสามารถของเธอนะครับไม่ธรรมดา เพราะว่าตัวของเธอนะครับสามารถทำ damage ได้อย่างต่อเนื่อง รุนแรงมี CC และ skill ultimate ที่พลิก fight ได้เลยล่ะครับโดยตัวของ Lissandra นะครับผมจะเปิดเล่นในวันที่ 18 กรกฎาคมตอน 7 โมงเช้าเป็นต้นไปนั่นเองนะครับ patch มาเล่นได้เลยทันทีนะแล้วก็ฟีเจอร์ใหม่นะครับผม Rank Season 14 นะครับผมจะเริ่มต้นในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับ โดยของรางวัลที่จะได้รับนั่นคือตัวของ Glorious Cloud Six นะครับผมแล้วก็ตัวของ Glorious Armada Ash จาก Season 11 ก็จะกลับมาที่ร้านค้า Rank ให้เราสามารถซื้อได้ด้วยนะครับ ส่วนจะมาเมื่อไหร่นั้นรอติดตามได้เลยนะ Wild Pass Wild Pass นะครับผมจะมาเป็นตัวของ Food Spirit Amumu นั่นเองนะครับผมจะเปิดให้ใช้หลังจากที่ patch มีการอัปเดตแล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วมีการปลดล็อกตัวของ Ascended Food Spirit Amumu ด้วยนะครับ แล้วก็การแนะนำ Build Item ครับ แนะนำ Build Item ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับผมในระหว่างเกมเพื่อช่วยให้สามารถที่จะแนะนำได้ว่าเพื่อนร่วมทีมของเรานั้นสามารถจะออกอะไรนะครับ ซึ่งอันเนี้ยสามารถที่จะแนะนำว่าเฮ้ยเพื่อนออกตัวของตัดเลือดนะ ทีมต้องการตัดเลือดหรือตัดเกราะอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวของระบบ QR เพื่อนร่วมทีมนะครับต้องตัว QR เพื่อนร่วมทีมนะครับผมสามารถสแกน QR ของล็อบบี้หรือใส่รหัสเข้าล็อบบี้ได้โดยตรงนั่นเองนะครับซึ่งขอบอกเลยว่าตัวของระบบนี้ดีมากๆนะครับผมสามารถบอกตัวเลขปุ๊บแล้วทุกคนจอยได้เลย ไม่ต้องเป็นเพื่อนกันก็สามารถเล่นด้วยกันได้แล้วนะครับแล้วก็ตัวของ หาปาร์ตี้นะครับมีการเลือกตัวของเพิ่มหัวข้อฉันจะเล่นนะครับผมทำการค้นหาปาร์ตี้สามารถเลือกเลนที่ต้องการเล่นเป็นตัวกรองเพื่อหาล็อบบี้ที่เหมาะสมกับตัวของเราได้นั่นเองนะครับผมภารกิจรายสัปดาห์ใหม่นะครับผมหาปาร์ตี้ได้เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผมรับพลังงานเซอร์ไพรส์นะแล้วก็รางวัลอื่นๆเมื่อตัวของเรานั้นเล่นเกมจัดคู่ผ่านระบบค้นหาปาร์ตี้ได้ทุกสัปดาห์เลยนะครับต่อไปนะครับคือเรื่องของการเล่นฟรีครับก็จะเป็นในส่วนของแชมเปี้ยนเก่าทั้งหมดนะครับผมได้เล่นฟรีในวันที่ 19 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 1 สิงหาคมนะครับใครที่ตัวยังไม่ครบก็สามารถนำไปลองเล่นกันได้นะครับแต่ว่าไปเล่นใน normal ก่อนนะอย่าเพิ่งเอาลง rank นะครับ Advent of Winter นะครับผมตัวของฤดูหนาวมาถึงแล้วนะก็จะมาพร้อมกับอีเวนต์ใหม่นะครับผมก็ทำการเล่นเกมแล้วก็ทำภารกิจต่างๆเพื่อรับของรางวัลนั่นเองนะครับโดยตัวอีเวนต์นี้นะครับผมจะเริ่มต้นในวันที่ 18 กรกฎาคมตอน 7 โมงเช้าเป็นต้นไป Rift Adventure รับ Patch Token ด้วยการร่วมอีเวนต์ต่างๆตลอด patch 5.2 นะครับผมแล้วก็สามารถนำไปแลกของรางวัลมากมายนะครับโดยจะเริ่มต้นในวันที่ 18 กรกฎาคมตอน 7 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ตัวของ Rift Reborn Challenge นะครับผมทำการสำรวจ Summoner Rift นะฮะด้วยตัวของการเสริมพลัง Hextech มาใหม่และท้าทายให้สำเร็จเพื่อรับไอเทมต่างๆนะครับเริ่มต้นในวันที่ 18 กรกฎาคมเป็นต้นไปนั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลงแชมเปี้ยนครับใน patch นี้นะครับผมแชมเปี้ยนที่มีการ buff และก็ nerf นั้นมีไม่เยอะนะครับผมดังนั้นเรามาดูในแชมเปี้ยนที่มีการ buff กันก่อนเลยครับแชมเปี้ยนตัวแรกที่มีการ buff นะครับนั่นคือตัวของดาเรียสครับผู้พัฒนานะครับบอกว่าตัวของดาเรียสนั้นยังไม่เก่งเพียงพอในตอนนี้นะในเลนบารอนนะครับดังนั้นจะมีการ buff ให้เก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ skill หนึ่งนะครับผมตัวของขวานนะตัวของความเสียหายนะครับมีการเพิ่มขึ้น 4 หน่วยในทุกเลเวลนะครับผมแต่ว่าในส่วนของการบวกเปอร์เซ็นต์พลังโจมตียังคงเท่าเดิมนะครับแล้วก็ตัวของความเสียหายของคมขวานหรือว่าตัวของขวานที่เหวี่ยงไปโดนศัตรูนะครับผมก็คือเป็นรอบกลมๆนะ damage นะครับผมมีการเพิ่มขึ้นอีก 10 หน่วยในทุกเลเวลแต่ว่าในส่วนของพลังโจมตีที่เป็นการบวกเปอร์เซ็นต์ยังคงเท่าเดิมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ skill ultimate นะครับผมความเสียหายจริงนะครับมีการเพิ่มขึ้นอีก 25 50 และ 75 หน่วยในแต่ละเลเวลนะครับแต่ว่าในการบวก 75% ของโบนัสพลังโจมตียังคงเหมือนเดิมนั่นเองนะครับเรียกเลยว่าตัวของ Darius นั้นเล่นได้เก่งมากยิ่งขึ้นเพราะว่า damage เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะ ulti ก็แรงขึ้นด้วยนะครับต่อไปเป็นตัวสุดท้ายที่มีการ buff ใน patch นี้นั่นคือตัวของ Riven ครับ Riven นะครับผมพูดตรงว่าใน patch นี้ถึงว่าจะมีการ rework มาเมื่อ2 patch ที่แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่เก่งเพียงพอนะดังนั้นจะมีการ buff ใน patch นี้นั่นเองครับ skill หนึ่งครับ cooldown จาก 13 วินาทีลดเหลือแค่ 12 วินาทีครับแล้วก็ skill ultimate นะครับโบนัสพลังโจมตีจาก 20% เพิ่มขึ้นเป็น 25% ครับต่อไปเป็นแชมเปี้ยนที่มีการ nerf นะครับผมมีแค่ตัวเดียวนะครับนั่นก็คือตัวของเมาไคครับเมาไคนะครับผมค่าสถานะพื้นฐานนะครับพลังชีวิตพื้นฐานจาก 660 หน่วยลดเหลือ 630 หน่วยครับแล้วก็ต้านทานเวทต่อเลเวลจาก 2.5 หน่วยเหลือแค่ 2 หน่วยครับ skill ที่ 1 ความเสียหายนะครับมีการปรับลดลงในช่วงเลเวลท้ายๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของพลังเวทที่มีการบวก 50% ยังคงเท่าเดิมแล้วก็ในส่วนของการบวกเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายนะครับผมมีการลดลง 1% ในทุกเลเวลเลยล่ะครับเรียกเลยว่าเมาไคนะครับผมก็ยังคงเล่นได้เหมือนเดิมนะถึงแม้ว่าจะบางลงไปเล็กน้อยแต่ว่าก็ยังเล่นได้อยู่ดีครับต่อไปนะครับผมในส่วนของการปรับปรุงนะครับตัวของการเรนนะมีการปรับปรุง Damage แล้วก็ตัวของเลือดลงเล็กน้อยนะครับ ค่าสถานะพื้นฐานครับ พลังชีวิตพื้นฐานจาก 650 หน่วยลดเหลือ 630 หน่วยครับ skill passive นะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิตจากปกติ 2%นะครับ ตอนนี้เหลือแค่ 1%โดยที่มีการบวกจากปกติ 0.2%ต่อเลเวลเนี่ยกลายเป็น 0.3%ต่อเลเวลเพิ่มมากขึ้น 0.1%ของพลังชีวิตที่หายไป แล้วก็ skill ที่1นะครับผม cooldown นะฮะจากปกติ 8 วินาทีทุกเลเวลตอนนี้จะกลายเป็น 9 8.5 8 แล้วก็ 7.5 วินาที ส่วนระยะเวลาจากปกติ 3 วินาทีทุกเลเวลตอนนี้กลายเป็น 2 2.5 3 และ 3.5 วินาทีครับ แล้วก็ skill ที่2นะครับการลดความเสียหายในวินาทีแรกจาก 80%ลดเหลือ 70%ครับ ต่อไปเป็นตัวของคาริสตานะครับผมมีการปรับ bug เล็กน้อยนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงความสามารถนั่นก็คือ ปรับกลไกที่ตัวของริดนะครับผมจะลด cooldown เมื่อคาริสตาโค่นล้มเป้าหมายของเธอด้วย skill นี้นะครับผมแล้วก็ทำการปรับค่าตัวนับเวลาที่แสดงบ่งชี้เมื่อคาริสตาเชื่อมกับพันธมิตรของเธอ แล้วก็ปรับการแสดงเกณฑ์พลังชีวิตเมื่อคาริสตาสังหารแชมเปี้ยนศัตรูด้วยตัวของเรนนั่นเองครับ ต่อไปในส่วนของการเปลี่ยนแปลง gameplay นะครับเรื่องนี้สำคัญนะครับผมฟังดีๆนะครับการเปลี่ยนแปลงของสนามรบตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดเลยนั่นก็คือจะกลายเป็นตัวของ Hextech ได้เข้ามาในตัวของ Rift แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวของ Rift Herald Baron Nashor เปลี่ยนแปลงหมดเลยนะครับผมรวมถึง T-Hex Mecha นะครับผมก็มีการเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าแต่ละอย่างมีอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมอยากรู้ว่าระบบแต่ละอย่างเป็นยังไง ผมทำไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผมดูได้เลยนะครับอ่ะเริ่มต้นแรกครับผมที่ตัวของ Hex Gate นะครับเพิ่ม Hex Gate นะฮะในพื้นที่ป่าทั้ง 4 ของ Summoner Rift นะหลังจากเวลาผ่านไป 4 นาที 30 นะฮะผู้เล่นจะสามารถใช้ตัวของ Hex Gate ในครึ่งสนามฝั่งของทีมพวกเขานะฮะไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือสีน้ำเงินนะเมื่อ teleport จากประตู 1 ไปอีกประตู1นะฮะแล้วหลังจากทำการใช้ Hex Gate นะครับจะติด cooldown เป็นเวลา 40 วินาทีนั่นเองครับต่อไปเป็นตัวของ Hextech Toolkit นะครับระหว่างช่วงต้นของเกมนะครับผมตั้งแต่เวลา 1 นาที 10 จนถึงช่วงของ 8 นาทีนะครับขณะที่ป้อมปราการชั้นนอกของทั้งสองฝ่ายยังไม่ถูกทำลาย Hextech Toolkit นะครับผมจะเกิดเป็นระยะในแต่ละเลนที่ wave minion เผชิญหน้ากัน หาก wave minion ไม่ได้เผชิญหน้ากัน ก็จะเกิดขึ้นในที่อื่นๆที่ค่อนข้างยุติธรรมกับทั้ง 2 ทีมแทนนั่นเองนะครับ และเมื่อทั้ง 2 ทีมนะครับสามารถเก็บตัวของ Hextech Toolkit ได้จะอยู่เป็นเวลา 50 วินาที หลังจากเกิดและจะไม่หายไปหากยังไม่ได้เปิดนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำการเก็บนะครับผมจะได้รับ Hextech 2 แบบสุ่มนะฮะสามารถกดใช้ได้ครั้งเดียว หากไม่ได้ใช้ภายใน 45 วินาที อุปกรณ์นั้นจะหมดอายุโดยอัตโนมัติครับโดย Hextech 2 จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันแรกนะฮะจะเป็นตัวของ Super Reactive Regents นะครับผมก็คือจะใช้ Super Reactive Regent สามารถสุ่มขนาดของตัวละครเราได้เมื่อทำการกดใช้งานนะครับ ก็คือจะสุ่มเป็น 2 แบบครับ แบบแรกจะเป็นในส่วนของการลดขนาดตัว 30%แต่ว่าจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 30%เป็นเวลา 7 วินาที อีกอันหนึ่งนะครับผมจะเป็นการเพิ่มขนาดตัว 35%แต่ว่าสร้างความเสียหายได้เพิ่มขึ้น 15%เป็นเวลา 7 วินาทีนั่นเองครับ ต่อไปเป็นตัวของ Minion Disposal Unit ครับ สังหาร Minion เป้าหมายทันที และได้รับโบนัสทองและโบนัส XP ต่อไปเป็น Hextech Tracker ครับ เรียก Hextech Tracker 2 ตัวไล่ตามแชมเปี้ยนศัตรูใกล้เคียง เมื่อเข้าถึงตัวนะครับแชมเปี้ยนตัวนั้นจะถูกเปิดเผยตัวและ slow 30%เป็นเวลา 5 วินาที ขึ้นอยู่กับระยะทางที่เคลื่อนที่ระหว่างการไล่ตามนะครับ เอาง่ายๆก็คือผีนั่นแหละครับผมใครที่เคยทันสมัยก่อนก็คือตัวของผีนั่นเองนะ ต่อไปเป็น Hextech Mood Module ครับ ใช้ตัวของ Hextech Mood Module นะครับเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับเพื่อนร่วมทีม แชมเปี้ยนพันธมิตรทั้งหมดนะครับผมจะได้รับทองจำนวนเล็กน้อย และหลังจากผ่านไป 3 วินาทีจะฟื้นฟู 15%ของพลังชีวิตที่หายไปของพวกเขาเหมาะสำหรับการ fight มากๆเลยครับ Psi Cannon ติดตั้ง Psi Cannon นะครับผมที่สามารถยิงปืนได้ 3 นัดใส่ป้อมปราการนะฮะลูกปืนแต่ละนัดจะสร้างความเสียหายจริงเท่ากับ 7%ของพลังชีวิตสูงสุดของป้อมปราการ บอกเลยว่าตัวนี้ดีมากนะครับเพราะว่าสามารถตอดป้อมได้เจ๋งมากๆเลยทีเดียว ต่อไปเป็น Exploding Puppet ครับเรียก Exploding Puppet นะครับผมที่จะคงอยู่เป็นเวลา 60 วินาที เมื่อหุ่นเชิดนี้ถูกสังหารโดยศัตรูหรือหมดเวลานะครับจะระเบิดตัวเองในพื้นที่เล็กๆ สร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง เอาง่ายๆว่ามันคือวอร์ดที่สามารถระเบิดได้ถ้าเกิดว่าถูกทำลายนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ DC Relation Ray ชื่ออ่านยากมากนะครับ ซึ่งตัวนี้จะทำการวางเลเซอร์ส่งสัญญาณที่ยิงลำแสงออกมาหลังผ่านไปชั่วครู่นะครับ โดยจะสร้างความเสียหายเวท 80 หน่วย และ slow แชมเปี้ยนศัตรูที่โดน 30%เป็นเวลา 2 วินาที เหมาะสำหรับการไล่ศัตรูมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็น monster ใน Rift ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนนี้ monster ในตำนานก็มีการสุ่มใหม่นะครับผมซึ่งจะเกิดใหม่นะก็คือตัวของ Rift Herald นะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะ ปกติจะเป็น Rift Herald ปกติ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการสุ่มเกิดนะครับนั่นก็คือตัวของ Hextech Gorilla Turret อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวของ Hextech Mimic นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากผ่านไป 5 นาทีนั่นเอง เริ่มต้นที่ตัวแรกครับผม Hextech Gorilla Turret นะครับผมเมื่อทำลายแล้วครับผมจะทำให้สามารถเรียกมันมาใช้งานที่ใดก็ได้ในแผนที่นะฮะเมื่อทำการเรียกออกมาแล้วนะครับผมตัวของ Hextech Gorilla Turret นะครับจะเคลื่อนที่ไปยัง wave minion ที่อยู่ใกล้ที่สุด และโจมตี minion ศัตรูที่เห็น โดยตัวของ Turret ตัวนี้นะครับจะเลือกโจมตีป้อมปราการศัตรูมากกว่าแชมเปี้ยนของศัตรู และตัวของ Turret นี้จะมีพลังงานสูงสุด 100 หน่วย ซึ่งจะเริ่มลดลงเมื่อเรียกมันออกมา การโจมตีป้อมปราการจะใช้พลังงาน 6 หน่วยต่อวินาที การโจมตี unit อื่นๆหรือไม่ได้อยู่ในการต่อสู้จะใช้พลังงาน 1 หน่วยต่อวินาที ตัวของ Turret นี้จะทำลายตัวเองเมื่อพลังงานหมด หรือเมื่อพลังชีวิตของมันเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของ Hextech Mimic นั่นเองนะครับ หลังจากที่เรากำจัดได้นะครับผมจะได้ตัวของ Micro Mimic และเคลื่อนที่ติดตามเรา 3 ตัวนะ ตัวของ Micro Mimic นะครับผมจะทำให้ตัวของ Hextech Mimic Core เกิดขึ้นด้านหลังป้อมปราการชั้นนอกนะฮะ ซึ่ง Core จะหายไปหลังจากที่ผ่านไป 4 นาที เมื่อเรานะครับทำการยืนใกล้กับตัวของ Hextech Mimic Core เป็นเวลาสั้นๆนะครับจะทำการเรียก Micro Mimic ที่จะเคลื่อนที่ตามคุณ 3 ตัวทำให้ครั้งต่อไปที่ตัวของเรานั้นเข้าใกล้ป้อมศัตรูนะครับเหล่า Micro Mimic จะพุ่งตัวไปยังป้อมปราการและระเบิดตัวเองสร้างความเสียหายแก่ป้อมปราการครับโดยเรานะครับไม่สามารถจะใช้งานตัวของ Hextech Mimic Core ได้ หากเรามี Micro Mimic เคลื่อนที่ตามเราอยู่นั่นเอง โดยตัวของ Micro Mimic นะครับจะเคลื่อนที่ตามคุณเป็นเวลา 4 นาที และจะหายไปหากพวกเขาไม่สามารถโจมตีได้ก่อนเวลาจะหมดนั่นเองนะครับ ต่อไปครับเป็นตัวของบารอนชอนะครับ บารอนชอนะครับผมได้รับการเสริมพลัง Hextech และได้รับความสามารถใหม่ๆ การสังหารก็ได้รับความสามารถรางวัลใหม่ๆด้วยนะครับ บารอนชอนะครับผมจะเกิดขึ้นครั้งแรกหลังจากเกมผ่านไป 12 นาที และเกิดใหม่ 3.5 นาที หลังจากที่ถูกกำจัดนะครับ การสังหารบารอนชอนะครับผมจะทำให้ได้ buff Hand of Baron ที่จะเพิ่มพลังโจมตี และพลังเวทของแชมเปี้ยนพันธมิตรทั้งหมดและลดเวลา recall ก็คือเป็น buff เหมือนเดิมเลย และการสังหารบารอนชอนะครับจะเสริมพลัง minion ปืนใหญ่ใน wave minion ต่อไปของคุณ และถ้าเกิดว่าสังหารได้เนี่ยจะทำการ drop T-Hex Mecha ที่ Nexus ของเรานั่นเองครับ ต่อไปครับเป็นตัวของ T-Hex Mecha นะครับ T-Hex Mecha นะครับผมการสังหารบารอนนะจะ drop ตัวของ T-Hex Mecha ที่น้ำพุของเรานะครับมันก็คือตัวของ T-Rex นั่นแหละนะที่จะเกิดที่ฐานเรานะครับโดยมีความสามารถตามนี้ครับผู้เล่นสามารถยืนที่ T-Hex Mecha เพื่อขึ้นขับมันได้ ก็เหมือนกับตัวของเคนที่ทำการเข้าไปเลือกร่างนะครับแบบนั้นเลยนะแล้วก็แชมเปี้ยนสามารถขึ้นขับ T-Hex Mecha ด้วยการยืนที่ตัวมันเวลา 2 วินาทีเท่านั้นนะฮะโดยตัวของ T-Hex Mecha นะครับมีความสามารถและค่าชีวิตของตัวเองต่างหากนะครับไม่เกี่ยวกับตัวเรานะและเมื่อพลังชีวิตของมันเหลือศูนย์หรือเมื่อ buff ตัวของ Hand of Baron หมดลง T-Hex Mecha นะครับจะผลักเราออกจากห้องควบคุมและหายไปนะโดยมุมมองของเรานะจะสูงขึ้นเมื่อขับตัวของ T-Hex Mecha และการเคลื่อนไหวจะช้าลงเล็กน้อยนะแม้ว่า debuff ของศัตรูและ buff ของพันธมิตรจะไม่มีผลกับ T-Hex Mecha นะครับแต่ว่าความเสียหายที่เป็นเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตที่ได้รับจะลดลงด้วยแล้วก็ตัวของ T-Hex Mecha นะครับผมจะสร้างความเสียหายกับ monster เป็นกลางได้น้อยลงศัตรูที่มองเห็นคุณในขณะที่ขับ T-Hex Mecha และเสริมพลัง minion ที่อยู่ใกล้ทำให้เกิดการลดความเสียหายและเพิ่มพลังโจมตีให้กับพวกมันด้วยนะครับทีนี้ครับผมเรามาดูท่าต่างๆของตัว T-Hex นะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับผู้เล่นที่ทำการควบคุมนะ Attack ก็โจมตีปกติเลยครับผมยิงกระสุนต่อเนื่องนะฮะแล้วก็สกิลที่1ครับผม Missile Bridge นะครับผมทำการชาร์จพลังและยิงถล่มไปในพื้นที่วงกลมหลังจากผ่านไปช่วงหนึ่งนะครับสร้างความเสียหายหลายๆระดับต่อแชมเปี้ยน monster และสิ่งก่อสร้างนะครับแล้วก็สกิลที่2นะครับผม Amplifying Field นะครับให้ความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ buff โล่ป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้เคียงสกิลที่3นะครับผม Iron Tail Sweep นะครับใช้หางกวาดไปด้านหน้าเป็นรูปกรวยนะฮะทำการกระแทกศัตรูให้ออกไป และสกิล ultimate นะครับผม Laser Ray ชาร์จและยิงลำแสง สามารถเคลื่อนที่อย่างช้าๆในขณะร่ายสกิลนี้ได้มี cooldown ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของสกิลนี้สามารถใช้กับป้อมปราการได้ด้วยนะ แล้วก็ตัวของ Emergency Evacuation นะครับผมเมื่อพลังชีวิตของ T-Hex Mecha เหลือต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดนะครับผู้ขับขี่สามารถเลือกที่จะออกจากการขับได้ด้วยนะครับต่อไปนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงหลุมบารอนและสภาพภูมิประเทศนะครับตอนนี้พลังงาน Hex นะครับได้คืบคลานมาเป็นส่วนหนึ่งของหลุมบารอนและสภาพแวดล้อมนอกเหนือจากพื้นที่ก็ยังจะเปลี่ยนไปแบบสุ่มเมื่อ monster ในตำนานเกิดด้วยนะครับการเสริมพลัง Hextech แก่เหล่า monster และแคมป์ของพวกมันนะ อันนี้ก็จะมีการใช้สไตล์ Hextech ก็เปลี่ยนแค่รูปลักษณ์เฉยๆครับ ตัวพวก red พวก blue อะไรอย่างนี้ก็จะมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์เฉยๆนะ ไม่มีการเสริมพลังอะไรให้กับตัวอื่นๆนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องของป้อมปราการนะครับผมหรือว่า tower นะ การลดความเสียหายของกลไกการป้องกันการลอบโจมตีนะครับผมป้อมปราการจาก 66%ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น 75%แล้วก็ Nexus จาก 66%กลายเป็น 80%ก็ทำให้ตอนนี้เราสามารถตุ๋ยบ้านเนี่ยได้ เบาลงนั่นเองนะครับผมเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะสามารถตุ๋ยบ้านได้นะตอนนี้ตุ๋ยได้ยากขึ้นแล้วนะครับแล้วก็การเพิ่มความเสียหายของป้อมปราการที่โจมตีแชมเปี้ยนนะครับ stack จาก4 stack เพิ่มขึ้นเป็น5 stack แล้วนะครับป้อมโหดขึ้นนะแล้วก็การเพิ่มความเสียหายสูงสุดนะครับจาก 260% เพิ่มขึ้นเป็น 300% ครับแล้วก็ค่าสถานะป้อมปราการ Inhibitor นะครับพลังชีวิตจาก 3,000 หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น 3,200 หน่วยครับแล้วก็เกราะและต้านทานเวทจาก 25 หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น 30 หน่วยครับเรียกเลยว่าแตกยากขึ้นนะสำหรับตัวของ Inhibitor แล้วก็ค่าสถานะของ Nexus นะครับผมพลังชีวิตจาก 3,500 ตอนนี้กลายเป็น 4,000 หน่วย แล้วก็พลังชีวิตโล่ป้องกันจาก 3,500 หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น 4,000 หน่วยครับแล้วก็ตัวของ Ixtaris Scorpion นะครับหรือว่าเกิดว่าใครไม่คุ้นชื่อนะครับนั่นก็คือตัวของน้องแมงป่องที่อยู่เลนบารอนนั่นเองนะที่เราไปเหยียบเนี่ยจะทำให้ตัวของน้องเนี่ยออกมาเนี่ยก็มีการเพิ่มความสามารถนะครับนั่นก็คือเพิ่มการนับถอยหลัง minimap และไอคอนสำหรับตัวของ Ixtaris Scorpion แล้วนะครับแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ภาพเมื่อแชมเปี้ยนไม่สามารถเรียกมันได้หลังจากถูกโจมตีนะฮะแล้วก็แก้ไขปัญหาที่ Ixtaris Scorpion และ Hextech Gorilla Turret จะขัดขวางการเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ในฐานของผู้เล่นนั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องของไอเทมครับไอเทมชิ้นแรกที่มีการเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับนั่นก็คือตัวของ Sundered Sky นะครับค่าสถานะพื้นฐานครับราคาทั้งหมด 3,000 เหรียญฮะพลังโจมตี 40 หน่วยเร่ง skill 15 หน่วยพลังชีวิตสูงสุด 300 หน่วยครับความสามารถนะครับจะเป็นตัวของ Light Shield Strike นะครับการโจมตีครั้งแรกใส่แชมเปี้ยนศัตรูจะติด critical นะครับโดย cooldown 6 วินาทีต่อเป้าหมายแต่ละตัวสร้างความเสียหาย 160% และฟื้นฟูพลังชีวิตเท่ากับ 140% ของพลังโจมตีพื้นฐานบวกด้วย 6% ของพลังชีวิตที่หายไปแก่คุณนั่นเองนะครับเอาง่ายๆนะครับนั่นก็คือตัวของความสามารถนี้เนี่ยมันคือตัวของ Passive ของ Aatrox นั่นเองต่อไปเป็นตัวของ Eclipse ครับผมไอเทมใหม่นะครับค่าสถานะพื้นฐานครับราคา 2,900 เหรียญครับพลังโจมตี 55 หน่วยแล้วก็เร่ง skill 20 หน่วยครับความสามารถนั่นคือ Evil Rising Moon ครับการโจมตีแชมเปี้ยนศัตรูการโจมตีหรือ skill ที่ไม่ซ้ำกัน 2 ครั้งภายในเวลา 1.8 วินาทีจะสร้างโบนัสความเสียหายกายภาพเท่ากับ 6% ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายนะครับโดยที่เป็นวงเล็บตัวของ 3% สำหรับโจมตีระยะไกลนะไม่เท่ากันนะครับผมระยะใกล้ 6% ระยะไกล 3% และมอบโล่ป้องกันที่จะดูดซับความเสียหายให้แก่คุณเท่ากับ 160 หน่วยบวกด้วย 40% ของโบนัสพลังโจมตีแต่เกิดว่าเป็นของระยะไกลจะกลายเป็น 80 หน่วยบวกด้วย 20% แทนนะครับผมเวลา 2 วินาทีนะโดย cooldown ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ 6 วินาทีนั่นเองครับไอเทมชิ้นนี้นะครับผมก็จะเหมาะมากๆสำหรับ Assassin ที่เอาตัวไปบวกนะครับผมก็จะมีเกราะเด้งขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วไอเทมใหม่1ชิ้นนะครับนั่นก็คือตัวของ Psychic Projector นะครับค่าสถานะพื้นฐานครับราคาทั้งหมด 3,100 เหรียญครับพลังชีวิตสูงสุด 300 หน่วย พลังเวท 60 หน่วยเจาะเกราะเวท 7% และเร่ง skill 15 หน่วยครับโดยตัวนี้นะครับผมจะมีความสามารถ 2 อย่างครับ อันแรกก็คือตัวของ Conversion นะครับ ได้รับพลังเวทเท่ากับ 4% ของโบนัสพลังชีวิต สามารถรับพลังเวทด้วยวิธีนี้สูงสุดที่ 60 หน่วยครับ แล้วก็ตัวของ Projection นะครับผมเมื่อได้รับความเสียหายจากแชมเปี้ยนจะได้รับโล่ป้องกันที่ไม่ stack กัน และดูดซับความเสียหายเท่ากับ 30 หน่วย บวกด้วย 10%ของโบนัสพลังเวท บวกด้วย 5% ของโบนัสพลังชีวิตเวลา 3 วินาที โดยถ้าเกิดเป็นแชมเปี้ยนโจมตีระยะไกลนะครับโล่ป้องกันจะดูดซับความเสียหายเท่ากับ 60%ของปริมาณดังกล่าว และจะทำงานทุกๆ 3 วินาทีครับไอเทมชิ้นนี้ก็จะเหมาะมากสำหรับแท้งสายเวทนะครับผมก็จะเป็นพวกซิงค์นะฮะหรือว่าเป็นมอร์ดิไคเซอร์ใน patch หน้าที่จะเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับและไอเทมใหม่ชิ้นสุดท้ายนะครับนั่นก็คือตัวของ Ravenous Hydra นะครับหรือว่าเป็นตัวของรองเท้านะ ตัวนี้นะครับผมเป็นรองเท้า Enchantment นะครับผมก็คือหลังจากที่เรามีรองเท้าหลักเนี่ยเราสามารถซื้อรองเท้าตัวของ Ravenous Hydra ได้นะครับราคาอยู่ที่ 500 เหรียญครับโดยความสามารถนะครับผมจะเป็นตัวของ Ravenous Crescent นะครับผมทำการกดใช้นะ เมื่อทำการกดใช้นะครับจะสร้างความเสียหายแปรเปลี่ยนวงเล็บว่า 100%ของพลังโจมตีบวกด้วย 30%ของพลังเวท หน่วยแก่ศัตรูใกล้เคียงและฟื้นฟูพลังชีวิต 15%ของความเสียหายที่ทำได้ สร้างความเสียหาย 50%แก่ minion และ monster โดย cooldown อยู่ที่ 60 วินาทีนะครับผมแล้วก็มีการนำธีมไอเทม Light แล้วก็ rune ออกไปนะครับผมก็จะกลายเป็นไอเทมปกตินะครับก็ไอเทมที่ออกไปก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ไอเทมที่กลับมาตอนนี้ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับเอาง่ายๆก็ rune กับ Light ออกไปนะ ไม่มีแล้วนะครับผมธีมตอนนี้ แล้วก็ไอเทมที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็น Terminus แล้วก็ Horizon Focus นะครับผมก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วนะ ต่อไปเป็นตัวของ Plant Steel Cape นะครับหรือว่ารองเท้าเกราะนะความสามารถในการเปลี่ยนแปลงครับจะปกติบล็อกนะครับลดความเสียหายกายภาพที่ได้รับจาก 10%ตอนนี้กลายเป็น 7-10%ขึ้นอยู่กับเลเวลทำให้ช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะโดนเจ็บไปนิดนึงนะแต่ว่ากลางเกมท้ายเกมก็ยังคงใช้ได้เหมือนเดิมนะ ต่อไปเป็นตัวของ Mercury Tread นะครับผม Dissolve นะครับผมก็จะเป็นความสามารถคล้ายๆกันครับ ก็คือลดความเสียหายเวทที่ได้รับจาก 12%ตอนนี้กลายเป็น 7-12%ขึ้นอยู่กับเลเวลครับ ต่อไปนะครับผมเป็นการเปลี่ยนแปลง rune ครับ Inspiration Hectic Contraption นะครับหรือว่าตัวของแฟตสั้นนะ หลังจากที่เรากดใช้งานเราจะสามารถกดได้อีกนะครับ แต่ว่าจะเป็นการแฟตในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ความสามารถเปลี่ยนแปลงครับร่ายสกิลเป็นเวลา 2 วินาที และ blink ไประยะ 1 สูงสุด 400 unit ระยะการร่ายที่สั้นกว่า 1 วินาทียังถือเป็น 1 วินาทีนะครับ จากปกติ 200 unit กลายเป็น 150 unit และ cooldown จาก 20 วินาที ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น 25 วินาที ก็ตอนนี้พูดตรงๆว่า Hectic Contraption เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้บ่อยเกินไปนะครับ ดังนั้นก็มีการ nerf ลงไปนั่นเองครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการปรับปรุงระบบครับ การเปลี่ยนแปลงคะแนนแชมเปี้ยนนะครับผมมีการลดขีดสูงสุดของคะแนนแชมเปี้ยนที่สามารถเก็บได้ใน rank และเพิ่มขีดจำกัดของคะแนนแชมเปี้ยนที่สามารถเก็บได้ในตัวของ Legendary Rank นะครับผมแล้วก็มีการเพิ่มเลเวล Legendary Rank Factor และ Master of Versatility ด้วยนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นการดึงดูดให้คนนั้นไปเล่นตัวของ Legendary Rank มากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของ interface คู่มือของ Rift ด้วยนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงระบบสอนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมการปรับปรุงตัวของ Flash Combo เน้นการแฟลชเป็นทิศทางที่เคลื่อนไหวโดยมีแชมเปี้ยนศัตรูเป็นเป้าหมาย ปรับปรุงการสื่อสารก่อนเริ่มเกมนะครับ มีการเพิ่มปุ่ม Emote นะครับผมในส่วนของเพื่อนร่วมทีมนะครับกับตัวเราด้วยแสดงให้เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นตัวของ skin ครับ skin ที่จะเข้ามาในวันที่ 18 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับผมก็จะมีตามนี้เลยครับ เริ่มต้นที่ตัวของ Garden Party Garen Garden Party Lissandra ตัวของ Garden Party Malphite Garden Party Seraphine Garden Party ทริสตาน่าแล้วก็มีตัวของมอร์ไฟที่เป็นตัวของโคม่าด้วยนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกันเลยนะครับผมในวันที่ 18 กรกฎาคมนะ ก็จะเป็นในตัวของ Spirit Food Amumu แล้วก็ตัวของ Demonia Chase นะครับก็ 18 กรกฎาคมเหมือนกัน แล้วก็ 19 นี้นะครับจะเป็นตัวของ Glorious Six นั่นเองนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงจิปาถะเพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะครับผมในเกมก็มีการเปลี่ยนแปลงกันไปนะครับ ต่อไปเป็นในการเปลี่ยนแปลงโหมด ARAM นะครับผม gameplay นะผู้เล่นคนเดียวนะครับผมก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของเพิ่มโหมดผู้เล่นคนเดียวสำหรับที่ต้องการจะร่วมทีมกับพันธมิตร AI 4 ตัว สู้กับ AI 5 ตัวนะครับผมไม่จำเป็นต้องล็อกอินเข้าสู่เกมเพื่อเข้าถึงโหมดแล้วก็ลองเล่น gameplay นี้นะครับแล้วก็หลังจากผู้เล่นล็อกอินนะครับผู้เล่นจะพบกับโหมดนี้ในโหมด normal ต่างๆ ด้วยผู้เล่นที่เล่นคนเดียวสามารถเล่นได้แม้ว่าผู้เล่นไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับดังนั้นใครที่อยากเล่นโหมด ARAM กับบอทมันๆนะครับผมตอนนี้สามารถเล่นได้แล้วถึงแม้ว่าจะไม่จำเป็นต้องเชื่อมกับตัวเกม ใครที่ไม่มีเน็ตก็เล่นได้แล้วนะตอนนี้นะครับต่อไปเป็นตัวของ Hectic ARAM นะเมื่อ level up ไปถึง 3 6 9 12 15 นะครับ พวกเขาสามารถเลือกตัวเสริมพลัง เพื่อเสริมพลังให้พวกเขาได้ในตัวของ Howling Abyss นะครับ การเปลี่ยนแปลงโหมด Arena นะครับผมก็มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของซีซั่นใหม่ของ Arena นะครับ ระบบ combo ใหม่นะฮะ ตอนนี้ก็มีการเสริมพลังในแต่ละชิ้นเนี่ย ก็จะมีประเภท combo ที่กำหนดไว้นะ ผู้เล่นสามารถรับพลัง combo ที่แข็งแกร่งขึ้นได้ โดยการเก็บตัวเสริมพลังที่มีประเภท combo เดียวกันนะครับ แล้วก็ combo แต่ละประเภทเนี่ยจะมีคุณภาพอยู่ 3 ระดับก็คือ Silver Gold แล้วก็ Prismatic นะครับผมยิ่งมีระดับสูงเอฟเฟกก็ยิ่งแข็งแกร่งนั่นเองนะครับในส่วนการอัปเดตตัวเสริมพลังนะครับผมจะมีการเพิ่มมาใหม่ 15 แบบ อัปเดตไอเทมครับ มีการเพิ่มตัวของ Soul Weave Perplexity นะครับผม Hellfire Hatchet แล้วก็ไอเทมอื่นๆสำหรับ Arena นะฮะมีการปรับกลไก Hex Gate ใหม่นะครับผมสามารถต่อศัตรูและพลิกเกมได้นะการเปลี่ยนแปลงความไวของตัวเกมนะครับลดปริมาณชีวิตที่เสียในแต่ละรอบและเพิ่มโอกาสพลาดให้แต่ละทีมนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงความอึดของแชมเปี้ยนนะครับผมให้มีผลกับค่าสถานะต้านทานของไอเทมแท้งให้กลับมาเป็นค่าเดิมนะฮะแล้วก็ค่าสถานะไอเทมรองเท้าก็ปรับด้วยนะการเปลี่ยนแปลงของ Power Flower นะครับผมก็จะลด cooldown ที่เหลือของสกิลทั่วไป 40 และของสกิล ultimate ลง 30% นะฮะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงห้องวิจัย Hextech นะครับตัวเสริมพลังเหล่านี้นะจะต้องปลดล็อกก่อนที่จะใช้ได้ในซีซั่นล่าสุดนะและถูกเพิ่มเข้ามาใน pool แบบสุ่มแล้วนะครับแล้วก็ในซีซั่นนี้ตัวเสริมพลัง 4 แบบที่ต้องปลดล็อกก่อนจะถูกแทนที่ด้วยนั่นเองนะครับผมรายชื่อก็ตามนี้เลยนะและนี่นะครับผมก็คือข้อมูลทั้งหมดสำหรับตัวของเกม League of Legends Wild Rift ใน patch 5.2 นะครับเพื่อนๆก็ยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ล่างๆใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญสุด
ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับและเพื่อนนะครับผมไม่อยากพลาดข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift และเกมอื่นของค่าย Riot ก็สามารถกดไลค์ที่เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับ และเกิดเพื่อนนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกมสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม WTC Wild Rift Thailand Community Community ดีๆ ที่ไม่มีแขวน Community สังคมดีๆสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับแล้วก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Jinzwaru ครูที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า